ล่าสุดค่ะช่วงเที่ยงคืนนะคะน้องลิซ่ามาอัปเดตรูปภาพสำหรับคอนเสิร์ตที่โตเกียว 3 วันติดกันเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราตามมาชมโมเมนต์ของน้องลิซ่านะคะลูกปังๆที่ออกมาจาก IG ลูกสาวเรียกได้ว่ามาทั้ง IG Story แล้วก็หน้าหลัก Account ที่เป็น IG ส่วนตัวน้องลิซ่านะคะ รูปภาพแรกนะคะที่น้องลิซ่าลงก็จะเป็นลุคแม่เสือสาว อันนี้เป็น Day 2ที่โตเกียวนะคะ Oh my gosh บนเวทีคือเพจมากฮอตปลอดแตกขั้นสุดหรือว่าจะเป็นด้านล่าง stage นะคะ นี่คือชุดเต็มๆที่เราจะได้เห็นกันค่ะเพื่อนๆน้องลิซ่ามีการใส่เป็นชุดลายเสือ Closet นะคะ เป็นแบรนด์ดีดู ซึ่งดีดูก็ custom ให้กับ BLACKPINK ใน part ที่ 1 นะคะ ของคอนเสิร์ต part รวมกลุ่มที่น้องลิซ่าใส่คลอเซสสีเนื้อนั่นเองนะ แต่รอบนี้นะคะมีการให้เครดิตแล้วก็คือพี่นันนิสของเราเป็นคนตายนั่นเองค่ะ ปังมากพี่นันนิสทำถึงนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นสร้อยๆ อยู่ที่บริเวณเข็มขัดด้วยรองเท้าสูงยาวนะคะ อีกโมเมนต์หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นน้องลิซ่ามีการจับผม ผมก็แบบผีปู่ผีย่าหนักมากแอชอบมากๆ ลุคนี้นะคะทำกี่ครั้งกี่วันก็ได้ค่ะ เพราะว่าสวยมากแล้วก็ที่หน้าอกเนี่ยจะมีการเล่นเป็นกิมมิกดาวดาวสีทองนะคะ ต่อมาบนเวทีนะคะในช่วงของเพลง Dream ก่อนหน้านี้ได้หวีดเป็นคลิปไม่ชัดเลยค่ะเพื่อนๆในช่วงของเพลง Dream เพราะว่าดูเหมือนว่าทุกคนไปถ่ายน้องลิซ่าที่หน้าจอนะคะ แล้วก็จอจะเป็นสีเทาสีหม่นมากๆ ด้วยความที่ควันมันเยอะนะคะเขาเปิดเข้ากับเพลง Dream เพลงเศร้าของเรา แต่ว่าพอเป็นภาพที่น้องลิซ่าถ่ายมาเอง นี่คือขน fur ที่จริงใจนะคะ เป็นขาวตัดกับขน fur สีน้ำตาลแม่แล้วก็ชุดเสื้อของเราสวยมากนะคะน้องลิซ่าจะริด inner ใดๆในช่วงของเพลง Dream ค่ะ ส่วน Dream นะคะ ด้านล่างเวทีที่ยังคงใส่ขน fur อยู่เรียกได้ว่าดีงามมากเนาะได้เห็นชายของเสื้อโค้ทคลุมด้านนอกนี่มันจะเป็นข้างล่างก็จะเป็นขน fur เหมือนกันนะคะเนี่ยอุ้ยเข้าชุดมาก แล้วก็น้องลิซ่าก็ลงเป็นคลิปนะคะ ตัวแม่ตัวมัมค่ะ ลูกสาวลงสั้นมากเลยแต่ว่ามีความเป็นตัวแม่อยู่มากนะคะ สวยมากหัวจะหลดเท้ากันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ต่อมาน้องลิซ่าก็ลงรูปภาพนะคะสำหรับ Day 1 ค่ะชุด Day 1 เนี่ยก็จะเป็นสี metallic สีระยิบระยับนักรบสาวอารมณ์แบบนั้นก็ว่าได้ ซึ่งอันนี้ Day 1 ค่ะก็มีการ custom โดยมิสโซฮีนั่นเองนะคะสะพาดอยู่บนเวทีค่ะตัวแม่มาก แล้วก็น้องลิซ่ามีการถ่ายเซลฟี่นะคะปัดปัดปัดเพื่อนๆได้เห็น detail ไหมคะหนามใดๆนะคะ เต็มตัวลูกสาวเลยมาเลยใครเข้ามามีเลือดกระจุยค่ะงานนี้ แล้วก็ต่อมาค่ะน้องลิซ่าก็ลงเป็นชุดนะคะ ที่อยู่ล่าง stage แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดคลุมนะคะ เป็นคลุมที่แบบว่าแบบใหม่แบบสับนะปีกบริเวณไหล่เนี่ยค่ะเหมือนกับเป็นค้างคาวเป็นหูค้างคาวเป็นหูอะไรสักอย่างนะเรียกได้ว่าเป็นตัวแม่มาก มีการเล่นแหลมๆบริเวณกลางอกเฮ้ยอันนี้เป็นแบบสับแบบใหม่อีกแล้วนะคะ แล้วก็บริเวณเอวของน้องลิซ่าเหมือนกับมีอะไรเลื่อยๆพันๆนั่นเองนะเพื่อนๆเรฟมาจากอะไรกันคะเนี่ยแล้วก็ต่อมามีการสยายปีกนะคะ เสื้อโค้ทใดๆสวยมาก จากนั้นค่ะก็มีการเซลฟี่อีกแล้วนี่ค่ะน้ำเต็มเลยนะคะเพื่อนๆบริเวณเอวบริเวณอกน้องลิซ่าอมานเหรอใครที่จะมีปัญหากับลิซ่านะคะ รับรองได้เลือดสาดแน่ๆจากนั้นนะคะน้องลิซ่าก็ลงเป็นชุดที่ 3 ค่ะ ชุดที่ 3 ก็จะเป็นแบรนด์ปารีสนั่นเองเนาะก็ยังไม่ทิ้งลายความเป็นหนามๆนะคะ บริเวณกางเกงก็เท่มาก เป็นเหมือนกับ bodysuit ขาสั้นนะคะ แล้วก็เสื้อติดหนัง ลูกสาวเป็นคนเรียบร้อยค่ะ ใส่เสื้อคอเต่าอะไรแบบนี้อ่ะก็ไม่ถึงกับคอเต่าเนาะแต่ว่าผมแบบนี้นะคะ ทั้ง 3 วันแอร์ชอบ มากๆเลยบอกเลยว่าทำกี่ครั้งก็เข้ากับน้องลิซ่ามากๆยืนโพสจึ้งๆปังๆแล้วก็อีกโมเมนต์หนึ่งนะคะมองกล้องจิกตาแตกไปเลยอันนี้ถ้าหากว่าหุ่นไม่ดีก็อาจจะบ้งได้นะคะชุดนี้เพราะว่ามันเป็นเนื้อผ้าแบบมันๆอะไรแบบนี้ด้วยค่ะทุกคนดู detail รองเท้าสีเท่มากเนาะแล้วก็ต่อมาค่ะด้านล่างก็จะเบลอๆนิดนึงนะคะจากนั้นค่ะน้องลิซ่าน่าจะชอบชุดนี้ใช่ไหมคะลูกสาวนั่นก็คือใน part ที่4น้องลิซ่าก็มาลงให้ได้เห็นเช่นกันเอวก็จะเล่นเป็นเข็มขัดนะคะเสื้อของเราก็มีการต่อแขนนิดหน่อยหุ่นคือจึ้งมากซึ่งชุดนี้คือหวีดกันเนี่ยคลิปแต่ละคลิปของน้องลิซ่าที่เปิดเผยออกมาคือหุ่นดีโพดแล้วก็นี่คือลุคนะคะสำหรับที่เขามีการเปลี่ยนชุดกันนั่นเองนะชอบมากค่ะเป็นแจ็คเก็ตหนังนะเพื่อนๆแล้วก็ด้านในก็จะเป็นมีเข็มขัดคาดใหญ่ๆเนาะบริเวณ crop ข้างล่างนะคะแล้วก็เป็นเสื้อเกาะอกบริเวณหน้าอกทำเหมือนคลอเซสเข้ากันแล้วก็ใส่สร้อยคอเข้าไปจากนั้นก็มีการลงรูปภาพเซลฟี่ตัวเองค่ะอันนี้ใน Day 1นะคะน้องลิซ่าถ่ายตัวเองด้วยน่ารักจังเลยต่อมาค่ะน้องลิซ่าก็มีการเซลฟี่ที่หน้ากระจกนะคะลุคนี้คือเลิศมากหน้าก็ไม่ได้ถมมากมายนะเพื่อนๆแต่ว่าเบ้าหน้าฟ้าประทานนั่นเองนะคะทำยังไงก็สวยทีนี้ค่ะน้องลิซ่าก็มาลง story ด้วยนะคะน่ารักน่าชังมากมาย story แรกที่น้องลิซ่าลงค่ะน้องลิซ่ามีการลงเป็นคลิปนะคะตัวแม่ของเราโพสต์ปังๆในช่วงที่ถ่ายรูปในชุดแรกนะคะโอ้โหบริเวณเอวเหมือนกับเป็นงูเลื้อยปะเนี่ยคือดีต่อใจค่ะสะบัดเสื้อคลุมไปหลอกแล้วก็น้องลิซ่าลงเป็นรูปภาพอีกนะคะอันนี้ถอดเสื้อคลุมด้านนอกออกไปอุ้ยพี่แนนนิสคะยังไงก็คือมีการ co ร่วมกันกับสไตลิสต์อยู่แล้วนะเป็นการออกแบบนั่นเองเนาะก็ถือว่าทำถึงมากๆเลยนะคะแล้วก็ต่อมา story ต่อมาน้องลิซ่าก็ลงเป็นช่วงของ Rockstar ค่ะตัวแม่มากจังหวะแบบว่าเลื้อยขึ้นไปเดินไปเพื่อที่จะจบนะคะ Rockstar สวยมากทุกคนค่ะแล้วก็ยิ้มกัดลิ้นหนึ่งกรูปแล้วก็ทำท่า Rockstar น่ารักมากเลยแล้วก็ต่อมาค่ะเป็นโมเมนต์นะคะอีกชุดหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่าชอบมากเนาะนั่นก็คือใน part ที่4ค่ะลูกสาวใส่กางเกงไปเลยนะคะใส่รัวๆค่ะใส่อีกนะคะน้องลิซ่าแอชชอบน้องลิซ่าจังหวะกัดลิ้นโอ้ยน่าตีมากกำลังเต้นเพลงไทล่าอยู่ปะคะเนี่ยต่อมาค่ะน้องลิซ่าของเราร่ายมนต์แล้วนะคะทุกคนเป็นประจำก่อนขึ้นเวทีน้องลิซ่าจะมีการอธิษฐานสวดมนต์ใดๆก่อนนะคะแน่นอนว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นนะคะได้เห็นด้านหลังน่ารักคนไทยแท้100เปอร์เจิมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเพื่อความเฮงนะคะก่อนที่จะขึ้นเวทีรอบนี้นะคะเครื่องหน้าของน้องลิซ่าทำผมจางเฮยยอนแน่นอนนะแล้วก็แต่งหน้าแมงนะคะเรียกได้ว่าแมงฝีมือขึ้นมากไม่ตกไม่อ่อมนะคือมันด้วย body หรือว่าจริตน้องลิซ่าหรือเปล่ามันออกสายฝอมากๆเลยนะคะแต่ว่าเพื่อนๆจะสังเกตว่า makeup ไม่ได้ถมเลยนะจ๊ะเนี่ยเรียกได้ว่าปังมากค่ะคุณนางานนี้นะคะแมงถ้าหากว่าแมงเสิร์ฟปังเสิร์ฟเลิศแบบนี้คาดว่าน้องลิซ่าน่าจะเสิร์ฟกระเป๋า LV หลายๆใบเลยนะคะแฟนคลับแซวค่ะว่าแต่งหน้าสวยใดๆต้องขับเคลื่อนนะคะด้วยกระเป๋าแล้วก็ของขวัญรุ่น limited นะคะเรียกได้ว่าเลี้ยงด้วยแบรนด์เนมอะไรแบบนี้อันเราเล่นค่ะแมงก็คือ มีการศึกษาพัฒนาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าแต่งหน้าให้กับศิลปินเซเลบมากมายเลยจริงๆนะฝั่งเกาหลีแทบจะไปหาแมงหมดแล้วหรือเปล่า แล้วก็ทีมของเขานะคะ ที่เปิดสถาบันโน่นนี่นั่นใช่ไหมซึ่งติดตัวตัวติดกับน้องลิซ่าก็เป็นประจำค่ะเรียกได้ว่าเติบโตมาด้วยกันเนาะคือหลังๆมานี่น้องลิซ่าออกงานใหญ่ๆนะคะ ก็คือแมงเนี่ยตัวติดกันกับน้องลิซ่าไปเลยนะคะก่อนหน้านี้มีพี่เอเรียลใช่ไหมแต่ว่าหลังๆก็จะเป็นแมงค่ะ ซึ่งก็ไม่ทำให้ผิดหวัง แต่ว่าแอก็ชอบนะ เพราะว่าแมงไม่ค่อยถมมาก น่าจะรู้จักว่าโอเคน้องลิซ่าเหมาะกับอะไรโน่นนี่นั่นนะคะอ่ะอย่างไรฝากกดหัวใจให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นโมเมนต์ของน้องลิซ่านะคะ น้องมาปกติเนี่ยจะมีการโพสต์ทีละชุดเนาะทีละวันนะคะ แต่ว่ารอบนี้น้องลิซ่ามาให้เครดิตพี่ๆดีไซเนอร์เนาะมีการโพสต์ชุด 3 วันติดเลยทีเดียวค่ะ ก็คืออยู่ในโพสต์โพสต์เดียวนะคะ รวมถึง IG Story ด้วยนะ ก็ฝากแม่ๆไปกดหัวใจให้น้องลิซ่าทั้งโพสต์ที่หน้า IG นะคะ แล้วก็รวมถึง IG Story ด้วยนะคะเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็รอความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแบรนด์คิดอยู่นะคะแม่ๆคือมันดึกมากเลย ถ้าหากว่าไม่เห็นแอดวีดต่อจากนี้แล้วก็เขามีการปล่อยแคมเปญต่างๆของคิดขออนุญาตมาหวีดย้อนหลัง แต่ว่าถ้าทานก็จะเห็นแอดลงคลิปนั่นเองนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ฝากกดหัวใจให้น้องลิซ่ากันเยอะๆนะคะ